วันนี้ผมจะพามาดูช้าง พลายคำน้อย อันนี้เขาใช้รอกนะครับ ใช้รอกเนี่ย ดึงเขาขึ้น ยกเขาขึ้น เวลาเขานอน แบบลอยตัวนอนนะฮะ ไม่ได้ล้มตัวนอนลงนะ เอานอนมาเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่นอนบ่
ตาขี่มาถึงเลยไอ้ตรงมันติดอยู่แป๊บเดียวตรงที่ไม่ถึงโค้งนั่น
ล้ม
ล้มสิ ล้มงากระแทกพื้นเลย
เอ้า โอ้ตะเกียงมาเลย นี่ผมมาตากข้าวอยู่นะครับ ลูกชาวนาครับ อ๋อหอมกินข้าว อันนี้เราตากในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูช้าง พลายคำน้อย เรามาดูว่าเราเจอใครบ้าง จะเจอยูทูบเบอร์สายไหนบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดู อันนี้เขาใช้รอกนะครับ ใช้รอกดึงนะโอ้โห ว้าว คือเขานอนไม่ได้ครับ เราก็ต้องใช้รอกเนี่ย ดึงเขาขึ้น ยกเขาขึ้น เวลาเขานอน แบบคุณเข้าใจว่าแบบนอนลอยอะแบบลอยตัวนอนนะฮะ ไม่ได้ล้มตัวนอนลงนะ หรือเขาอาจจะล้มตัวนอนลง แล้วพอตอนลุก เราก็ลอกลุกเขาขึ้นนะครับ
ไอ้คำว่าปูนนะ
พออีกประมาณ 2-3 อาทิตย์นะฮะ พอขาเขาเริ่มที่จะแข็งแรงแล้วก็โอเคครับผม เป็นยังไงพ่อใหญ่
มันก็ อยู่เป็นอ้อยเลย
ฮะ
มันก็ดีขึ้นเลย
โอ้
คันว่าปล่อยอันนี้ออกนี่คันนอนนี่ติดอีกเลย
หมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันก็บ่เป็นอย่างนี้หรอก แต่ว่ามันจะกินอยู่ได้หละแต่ว่ามันกิน
อืม เอานอนมาเมื่อคืนนี่
ฮะ
เมื่อคืนนี่นอนบ่
บ่ ผมมานอนเฝ้า ผมไปเฝ้าไอ้
อ๋อนอนอยู่
หมอต้องถามหมอ
หนุ่ม ถามหมอหมอแกนอนเฝ้า
เออ
เอา ก็เวลาช้างเป็นไงเจ้าของก็เฝ้าเลยสิครับคุณหมอ
อืมเดี๋ยวจะเฝ้าขอสัมผัสก่อน คุณไปไหนมา
กลับบ้านมาครับ
กลับบ้านมา
กลับชั่วโมงเดียว
กลับชั่วโมงเดียว กลับไปทำอะไร
กลับไปเอาเสื้อผ้า
เอาเสื้อผ้า แต่ว่าเมื่อคืนนี้
ไม่ได้นอนให้ตากับยายให้เจ้าของก็เฝ้าอยู่
ไม่ช้างได้นอนไหมช้าง
มันนอนก็นอนยืนๆนั่นแหละ
อ๋อนอนยืน
เมื่อตอนเช้ามันก็นอนนะ ตอนเช้าประมาณสัก9 โมงเลย
ล้มตัวนอนลงเลย
ไม่ได้ล้มตัวนอนนอนยืนเลย
อ๋อนอนยืน
เพราะเราใส่นี่ใส่เคนไว้
อ๋อแต่ว่าถ้าล้มตัวนอนลงก็สามารถพยุงลุกขึ้นได้
ถ้าปล่อยให้เขาลุกเองนี่สงสัยจะไม่ได้นะเพราะขาเขายังไม่แข็งแรงเลยครับผม ขาเขายังอ่อนอยู่ ขนาดเดิน เดินออกไปนู่นยังยุบ ยุบเลย
เดินออกไปไหน
นี่มันเดินอย่างนี้เดินมา
อ๋อใช้ลอกอันนี้ไว้
ขามันอ่อน ใช้ลอกไว้ก่อนใช้ลอกไว้ก่อนให้ขาเขาแข็งแรงก่อนถึงเราจะปล่อยได้
ใช้ลอกไอ
ก็คิดว่าจะให้เขาเดินอยู่แถวนี้กลัวเขาล้มอีกนะถ้าล้มแล้วมันจะลำบาก
อ๋อ อืม แล้วใครดูสองเชือกนั้น
ผม
อืม
ตานี่แหละดู วิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่
อืม very good very good
ไปดูไปมาเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อ
ไปโยนหญ้าตัวนู้นแล้วก็มาตัวนี้
อ๋อโอเคดีดีดี
ออกจากนี้ก็จะไปตัดหญ้าอีก
อ๋อ very good สุดยอด
เก็บไปนี่ก่อนเก็บมูลเขาก่อน
อืม
เก็บทำความสะอาดให้เขาก่อน
อืม
ให้พายน้อยก่อน
แล้วแม่ครัวเอาเท่าไหร่เมื่อวาน
แม่โคก็เอา5,000ครับผม
5,000อ๋อเอาเดินมาด้วย
เอาเดินมาด้วย
อืม
ตาขี่มาถึง เลยไอ้ตรงมันติดอยู่แป๊บเดียวตรงที่แป๊บเดียวเดินมาได้ประมาณสักครึ่ง ไม่ถึงโค้งนั่น
ล้ม
ล้มสิ ล้มงากระแทกพื้นเลยงากระแทกพื้นในลูกลังเลย
อ่า
แกเอาไอ้ตรงข้อเท้านี่เห็นมันบวมไหมนี่
อ่า
เอาตรงข้อเท้านี่ หมุนกับ ดินอยู่เลย เลยกับพลายใครนะ
หนุ่มเสก
ไม่ใช่นมเสกใครขึ้นนะคนที่เลี้ยงไอ้โคก
ไพออส
พลานอันนี้ควานออดเขามาขึ้นตามหลังเลยตาก็เดินนำหน้าพอ มาอีกกว่าแมคโครจะมาได้เขาก็นอนลงอีกทีหนึ่ง
อ๋อไม่ไหว
ไม่ไหวขนาดเอาแมคโครพยุงมากับ
อ๋อ
หนุ่มเสก เยอะเดินเป็นเพื่อนมายังแทบจะไม่ไหวเลยนะ
อืม
ก็ตาก็คิดว่าดีแล้วจะมาถึงตรงนี้ได้ ตากลัว จะสะดุดอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่ง เราต้องเดินมาต้องหยุดต้องใช้เวลานานประมาณ 2-3 ชั่วโมงนู่นละมั้งเมื่อวาน
อ๋อ
มาเลยก็ ให้เจ้าของแกตายาย แกเฝ้าอยู่นี่ผมไปเฝ้าไอ้หนุ่มอยู่นู่น
แต่ว่าช้างนี่ โอเคแล้ว
โอเคฮะถ้ายืนถ้ามีพยุงอย่างนี้ก็โอเคจะกินในเรื่องกินโอเคก็เรื่อง
โอ้
ถ่ายออกนี่โอเคเลย
อืม
ที่นี่ไม่มีก้อนเล็ก
อืม
มีแต่สมบูรณ์แบบทุกก้อนเลย
ว้าว
เรื่อง
แค่กล้ามเนื้ออ่อนแรงเฉย
ครับผมแค่ขาเขาอ่อนแรงเลยก็ ตาก็คิดว่าเขาไม่มีแรงเลยแหละ ถ้าเขามีแรงเขาต้องนอนแล้วเขาต้องลุกได้ ตาเห็นสภาพว่าติดต่อ2 วันแล้วตายังสลดใจเลยโอ้ย พายน้อยมันจะหนีจากเราไปบ่เราก็ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรเขานะ
นี่ฮะถ้าเป็นช้างป่านี่คือถ้าสภาพดีนะครับไม่เหลือฮะท่านผู้ชม
ใช่ฮะถ้าเป็นช้างป่าไม่เหลือ
ถ้าเป็นช้างป่านี่ เรียบร้อยเลยครับ คือ
ตา
ช้างป่าก็ไม่มีใครมา
แก
จะไปจ้างรถ 10 ล้อรถแมคโครมา
กินกับแกกินอย่างนี้
ดึงเขาขึ้นนะฮะ
แกกินแกก็กินแค่นี้เอง
อืม ไล่คนบ่นี่
แกกิน นะ
ไล่คนบ่
บอกอะไร
บ่ไม่มีแรง
พอจริงโตเลย เฮ็ดจังไงก็อยู่ ตามธรรมเนียมตา
47 ปี
ตามธรรมเนียมตาเขาไปมันสิหันหน้าหันหลังเลยมันระแวงไหม
อ๋อ ระแวง
แต่มันมีแรงนะ
อืม
ตาคิดดูแล้วว่าช้างนี่มันไม่ค่อยมีแรงตอนนี้นะ
อืม
มันจะขยับขาเร็วไม่ได้ถ้าขยับขาเร็วปุ๊บเนี่ยมันจะล้มเลย
เนี่ยนะ
ครับ ถ้าไม่มีลอกนี่พยุงไว้นี่ล้มเลย
อืม
ว่าจะปล่อยแหละแต่กับ เดี๋ยว
เอาโอเคครับผมนี่ก็เป็น อาการฮะล่าสุดของพลายคำน้อยเราก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูเรื่อยๆครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจครับผม
นะก็สายไฟบนหน้าบนนี้